มาอีกแล้วครับ ตำนานทันโลก ช่วง คุยสั้นๆ วันละเรื่อง สนับสนุนโดย สารสกัดบำรุงดิน พืชกินแล้วโตวันโตคืนของเอ็มไบโอ รู้แล้วอย่าบอกใครนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชุมชน ชุมชนหนึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลนาหินลาด ชุมชนนี้ก็เป็นชุมชนใหญ่ครับ เพราะว่าพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว ตำบลนาหินลาดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ใช่น้อยนะครับ มีมากมาย รวมทั้งอ่างเก็บน้ำวังบอนเขาใหญ่ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมตลาด ตลาดชุมชนที่นี่เป็นตลาดหนึ่งเขาเรียกว่า เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนพื้นที่ตรงนี้ ได้มาจับจ่ายซื้อขายและรวมทั้งนำ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาจำหน่ายที่ตลาดกัน ก็นับว่าเป็น ชุมชนหนึ่งครับที่ทำให้พวกเรานั้นได้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษา และโดยเฉพาะสินค้าต่างๆที่มานั้นก็เป็นส่วนใหญ่ก็มาจากชาวบ้าน เขาก็รวมตัวกันนะครับ มาพบปะกันที่นี่ ใครจะปลูกใครจะเลี้ยงปลาเลี้ยง สัตว์ต่างๆ หรืออะไรก็ตามแต่เป็นอาหารนะครับ ก็มาจำหน่ายกันที่นี่ ก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ผมให้ท่านผู้ชมมาเห็นภาพความเป็นจริงของสังคม เพราะสังคมเหล่านั้นเนี่ยเราต้องอยู่ร่วมกัน แล้วก็ช่วยกัน คิดกัน และก็ทำกัน นี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพความเป็นจริงของชีวิตของคนเรา สังคม ต่างจังหวัดนั้นเป็นสังคมที่น่ารักครับ เป็นสังคมที่มีความรักสามัคคี คุณยายคุณป้า คุณน้าคุณลุงทั้งหลายนะฮะ บางท่านก็มีอาหารต่างๆ โดยเฉพาะพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ย ปลูกเสร็จแล้วก็มาจำหน่ายกัน ก็ทำให้บรรยากาศนะครับ นี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ นี่ลอตเตอรี่นี่แน่นอนตลาดไหนตลาดนั้น ก็จะมีให้ท่านผู้ชมได้มาเสี่ยงโชคกัน ผมมาเจอลุงคนหนึ่งครับ คุณลุงคนนี้
ผมนี่โถแกนี่ไม่รู้จะคอยนอนนะ
ขายกบ ผมก็เลยบอกว่า ลุง
แถม
ทำยังไงดีผมอยากได้บอกอ้าวได้เอาเลย
เรื่องสูงอีก
ผมยินดี จะทำให้ท่านนะครับ ก็เลยได้เห็นสภาพแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหท่านผู้ชมผมชอบใจฮะชอบใจครับ โทษทีลุงชื่ออะไรเอ่ย
ไอ้ท้องสุขครับ
คุณโอ้ลุงทองสุขเนาะ
ครับผม
อยู่ที่เนินหอม
วังบอนโอ้บ้านเหรอ
บ้านวังบอน
เออ มาได้แฟนที่นี่
อ๋อได้คนเนิน นาหินลาด
ครับผม
แน่เป็นหนุ่มปราจีนบุรีนี่เขาเนี้ย
เป็นอย่างนั้น ห้องน้ำสตางค์ โอ้
แบบนี้ นี่คือส่วนหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพว่าการที่มาอยู่ร่วมกัน สร้างสรรค์ความเป็นอยู่ให้มีความสามัคคีซึ่งกัน นี่แหละครับ หลายท่านคงสนใจนะครับ ติดตามครับรายการตำนานทันโลก